ตลาดหุ้นไทยนะ
ครับ
เคลื่อนไหวอยู่แถวแถวเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้มัน เอ็กซ์ บี ที นี่ตลาดหุ้นไทยเป็นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ มันเคลื่อนไหวอยู่แถวแถว พันหกร้อยกว่าเกือบพันเจ็ด
อืม
นะฮะ ตั้งแต่ วันที่ตั้งแต่เดือน January
อืม
เดือนมกราคมก็อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
นะมกรา
ใช่
มกรากุมภานี่เข้ามีนาสองเดือนกว่าละ นะฮะ
อืม
ตาม หลักการของ technical analysis ซึ่งเราจะคิดไม่เหมือน fundamental นะฮะ
ครับ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรดีกว่าอะไร <laughs> แต่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องจริงๆ รู้เฉพาะทาง technical
อืม ครับ
ทาง technical เนี่ยเขาถือว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาตั้งนานละ เป็นหุ้นซึ่ง
อืม
เป็น
เป็นตลาดที่
ชาร์ตตลาดที่น่าเบื่อไม่ไม่ไม่หวือหวา
แกว่งตัว
ไม่ไม่มีอะไร
อืม
รอการขยับตัวรอรอเทรนด์ว่าต่อไปจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ไอ้นี่เป็นในในแง่เทคนิคไม่เห็นมีอะไรเลยมันก็เท่าเดิมมาตลอดนะฮะบางทีก็แกว่งแรงหน่อยอะไรหน่อยมันเรื่องธรรมดาของเขานะฮะ
อืม อืม อืม
ต่อไปข้อที่สอง ก็ดูว่าเมื่อไหร่ถึงจะถึงจะเปลี่ยนเทรนด์
อืม
เป็นขึ้นหรือลงนะครับเมื่อไหร่ที่เป็นเทรนด์ขึ้นหรือลงเราก็มาดูภาพรวม
ครับ
ภาพรวมเนี่ยนะฮะ ภาพรวมนี่เราคาดการณ์ว่า นะฮะถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าดูจากจากตอนที่มันลงมาเหลือสามร้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปีปี ศูนย์แปด แล้วมันขึ้นมา มากมายแล้วเนี่ย
ประมาณสองศูนย์เก้าประมาณศูนย์เก้าใช่ไหมอ่า
นะฮะศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็ขึ้นมาจากสามร้อยมาเป็นพันเจ็ดพันแปดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันมหาศาลแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะถ้าเราดูแค่นี้เป็นหลักแค่นี้
อืม
งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลา
อืม
ขึ้นจากสามร้อยมาเป็นพันแปดเนี่ย จะเอายังไงครับจะยังไงนี่คิดคิดทางเทคนิคง่ายๆนะฮะสามร้อยมาเป็นพันแปดเนี่ย
ครับ
ลุ้นให้ขึ้นต่ออีกเหรอเฮ้ยใจคอเอางั้นจริงเหรอ นะฮะ
<laughs> เออ
ใจคอเอางั้นจริงเหรอนี่ดูภาพใหญ่ก่อนนะฮะ
เออ ครับ
ภาพใหญ่น่ากลัวมาก งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลา
ครับ
ครับจะเลี้ยงลูกน้องเล็กๆกระจัดกระจายหรือจะเลี้ยงลูกน้องที่มาเป็นกลุ่มใหญ่มันก็ต้องเลิกลาทั้งสองกลุ่มอะนะ
อืม
งานเลี้ยง <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมโดยรวมเนี่ยน่ากลัวมาก
ครับ
ถ้าดูในแง่ของ Elliott Wave เขาต่างๆนานา เราก็เห็นว่า Grand Cycle Wave เนี่ยมันหนึ่งสีฟ้านะหนึ่งสองแล้วก็สามมาตรงนี้
ครับ
เนี่ยข้างในเนี่ย wave สามก็ประกอบด้วย Major Wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
นะมันมีลักษณะของมันคือว่าสาม สี่เนี่ยมันจะเป็น A B C Sideway
คือสามสี่มีโอกาสจะเป็น A B C แล้วก็ sideway ขึ้นถูกไหมฮะ
Sideway ขึ้นคือ C ยกนะฮะ A B C A B C สาม
ครับ ฮะ
สี่ยังไงก็เป็น Sideway A B C ยก
อืม
นะฮะเราดูสีฟ้าหนึ่ง สอง สาม
ครับ
แล้วลงมา A B
อืม
เห็นไหมฮะ A B ตรงนี้เนี่ย A
ครับ
B C มันก็ต้องลงมานี่สิครับ
อ่า
ประมาณพันหนึ่งเนี่ยครับ
ครับครับอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นนี่พูดถึงเรื่องทั่วๆไปว่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาวันหนึ่ง เมื่อมันเลิกลาเราก็เห็นประมาณตรงนี้พันหนึ่ง
ครับ อ่า
แต่เมื่อไหร่ไปจะเลิกลานะฮะ
อืม
เราก็มาดูอย่างการลงครั้งนี้สามลงมาที่ A เนี่ย
อืม
สามลงมาที่ A โดยปกติเราเอาหนึ่งสองไปวัดสาม
ครับ
สองสามไปวัดหาสี่
อืม
สี่นี่ก็คือ A B C เอา A ก็ได้มันเท่าๆกัน
ครับ
ไป sideway สามสี่นี่ A B C จะเท่ากัน A จะต่ำกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
มันก็มีหลักการว่าสามแล้วลงมาที่ A เนี่ย A เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่ง
อ๋อครับครับ
แต่มันจะกินหัวหนึ่งหน่อยหนึ่งเสมอ
อ่าอ่า
ต่ำเอ้ไม่ใช่ A ไม่ต่ำกว่า C ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่ง
อ่า
นะฮะแต่ A B C เนี่ย A มันจะต่ำกว่าหน่อยหนึ่งเสมอ
อ่า
เพราะฉะนั้น A เนี่ยตอนที่มันลง A เนี่ยเราถึงเดาว่าออกมาลงประมาณพันพันกว่าเนี่ยเพราะหัวของหนึ่งมันอยู่ตรงนี้พันพันกว่า
อ่า หัวหัวของหนึ่งมันอยู่พันหนึ่งร้อยแล้วก็เอมันลงไปต่ำกว่าพันนิดหน่อยแต่ทำไมคุณลุง
อ่าฮะก็ที่ก็ประมาณเนี้ยก็ถูกต้องมันละ
อ่าอ่า
ต่อไปเมื่อมันขึ้นขึ้น B B เนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับตัวเลขฟิโบนัชชี
เปอร์เซ็นต์ของฟิโบนัชชี
ครับผม
จากอันนี้ซึ่งเราก็วัดดูนะฮะ
ครับ อืม
วัดดูว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ เราก็เห็นว่ามันจะขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม ครับ
แปดสิบแปดจุดเจ็ด เราก็คาดว่ามันต้องไปน่าจะไปอยู่แถวๆเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่อันการขึ้นครั้งนี้มันไม่แน่นะฮะ อาจจะ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ได้ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ก็ได้ เก้าสิบสี่จุดสอง ก็ได้ มันไม่แน่อันใดอันหนึ่งนะฮะแต่ เจ็ดสิบแปดจุดหก มันผ่านไปแล้วไม่ใช่ละ next target ก็ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ้เรื่องนี้เราพูดกันมานานแล้วนะฮะตั้งแต่โอ้ยเดือนมกราแล้วมั้งว่าประมาณเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บัดนี้เนี่ยมันยังไม่ถึง นะฮะ
ครับ
เราจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าตลาดเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมัน bullish เต็มที่
อืม
ตอนที่มันจะขึ้นไปสถิตที่ยอดดอยเนี่ย มันจะ super bullish เสมอ
ครับ
เพราะตอนนั้นเป็นตอนที่แมงเม่าจะกระเฮี้ยนกระหือรือที่สุดตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ซึ่งตอนนี้เกิดอาการแล้วนะฮะมันใกล้จะถึงยอดดอยหรือยังก็ดูสิมันมีอาการกระเฮี้ยนกระหือรือหรือยังมันก็เกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นว่าอ่า เรนจ์ของมันเนี่ยจะกว้างขึ้นคือแต่ละวันเนี่ยเห็นมาการเคลื่อนไหวมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อ่า
ก็เป็นไปได้แล้วแต่มันยังขาดอยู่ ขาดการขึ้นของแมงเม่าเฮือกสุดท้าย
อ๋อคือคือมันต้องมีเฮือกสุดท้ายขึ้นไปแตะก่อนแล้วค่อยลงจริงใช่ไหมฮะคุณลุงกำลังจะพูดงี้
เฮือกสุดท้าย ก่อนก่อน top เนี่ยมันจะมีเฮือกสุดท้ายของมันนะฮะ
อ๋อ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 
คือมันจะขึ้นชนิดแหละนึกออกไหมฮะอย่างเปิดแก๊ป แล้วบิ๊กไว้
อ่าอ่าเปิดแก๊ปคือเปิดกระโดดแล้วก็บิ๊กไว้ก็คือไล่ขึ้นไปเขียวเลยทั้งวันอ่า
แล้วทุกอย่างเป็นข่าวดี ใช่ แล้วข่าวดีมาเพียบเลย
อ๋อ
นะทุกอย่างเลยนั่นแหละมันถึงจะจบได้ นะเพราะฉะนั้นในทางที่
แปลแปลว่ามันจะขึ้นไปพันเจ็ดอีกครั้งไหมฮะคุณลุงมันจะต้องขึ้นไปพันเจ็ดอีกครั้งไหมถ้าอย่างเงี้ย
มันควรจะมีอัตราเร่งครับเหมือนอย่างนี้ฮะตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ตรงตรงตรงยอดเนี่ยอ่าพอพอมันถึงพอมันขึ้นไปถึงเนี่ยมันขึ้นบืดพอถึง
อืม
peak ของมันเนี่ยมันเปิด gap เห็นไหมฮะ
อืม
เปิด gap แล้ว big ไว้ทุกครั้งนะฮะเนี่ยก่อนจะถึง peak เห็นไหมฮะเนี่ยเปิด gap แล้ว big ไว้ คือตลาดมันจะปี peak ได้เนี่ยต่อเมื่อแมงเม่าเข้าประจำการถึงจะเป็น peak นะตอนนี้ยังขาด ขาด factor อยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูทางด้านเทคนิคเนี่ย ก็ ตลาดเนี่ย bullish มานานแล้วครั้งล่าสุดก็
ครับ
bullish จากจากพันหนึ่ง
อืม
มาเป็นพันเจ็ดเนี่ย
ครับ
นานแล้วข้อที่หนึ่ง bullish ข้อที่สองใกล้จะจบแล้ว
อืม
ข้อที่สามถ้าจบ ก็เจอกันที่ หนึ่งพัน
อ๋อ
เอ บี ซี
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยภาพรวม คราวนี้ภาพโดยละเอียดก็ดูตรงนี้ว่าที่ว่าใกล้จะจบแล้วใกล้หรือยัง นะ
ครับ
คำตอบก็คือเริ่มใกล้แล้วเริ่มเห็น volatility มา
อืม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 
เริ่มเห็น gap ไม่ gap up ก็ gap down มันปั่นป่วนไปหมดแล้วแถวเนี้ย นะฮะ
ครับ
รอ volatility ขาขึ้นให้เต็มที่อีกครั้งหนึ่งเถอะ อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับครับคือคือถ้า
แต่ยังไงก็ตามแต่ยังไงก็ตามนะฮะบัดนี้เนี่ย
ครับ
การสัญญาณ short มันมาแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็ dead cross มันก็มาแล้ว
อ่า
dead cross นี่ถ้าเราเอาปกติถ้าเราเอาหุ้นใหญ่ๆนะเราก็เอาอ่า
ครับ
ห้าสิบกับสองร้อยใช่ไหม
ครับ Dead Cross ก็คือการที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ตัดตัดลงมานะฮะจากเส้นเนี่ยตัดลงมาเป็น
เรา
Dead Cross นะฮะครับ
คือคือระยะสั้นระยะสั้นมันมันสูงกว่าระยะยาว
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือเหมือนอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นมากกว่าอัตราดอกเบี้ยระยะยาวทำนองเดียวกันเลยครับ
ครับ ครับ
มันแปลได้อย่างเดียวมันกำลังจะเจ๊ง
อ่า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 
อันนี้ถ้าเรามาดูถ้าเรามาดูดาวโจนส์ Industrial Index นะฮะเนี่ย
ครับ
นะฮะดูมันเขียวมาตลอดนะฮะ
ครับ
Dead Cross มันเริ่มเกิดขึ้นตรงนี้
อืม
นะฮะถ้าเราเปลี่ยนอันนี้นะฮะเปลี่ยนดาวโจนส์ที่เป็นเป็นให้เป็น Dead Cross ธรรมดาแบบที่โลกก็ดูกันคือคือห้าสิบวันกับ
สองร้อย
อ่า ห้าสิบกับสองร้อยนะฮะเราดูเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู
ครับ
จะเห็น Dead Cross ชัดเจนขึ้นอีก
ครับ
เอาห้าสิบ กับสองร้อย
ครับ
ตั้ง เห็นไหมฮะสีแดงนี่มาเห็นไหมฮะน่ากลัวไหมฮะ
ห้า ห้า อืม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 
Dead Cross ใครๆก็กลัวกันครับ Dead Cross เนี่ย
ครับ
ก็ถึงว่าการตัดกันของความตาย
อืมอืมอืม
นะฮะ ดอกเบี้ยก็เกิดแล้วดอกเบี้ยระยะสั้นมันแพงกว่าระยะยาว นะฮะ
ครับ
หุ้นก็เกิดแล้วห้าสิบกับสองร้อย
อืม
นะครับตามหลักการของ Technical Analysis อันเมื่อกี้นี้ก็เกิดแล้ว Dead Cross มาล่วงหน้านิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยมันเกิด dead cross ตรงนี้แล้ว
อืม
และเกิดสัญญาณ bearish แล้วเพียงแต่ว่ามันพยายามจะจบที่พันพันกับห้าสิบให้ได้
ครับ
ก็รอดูความพยายามอันนี้ของมัน
อืม
นะฮะก่อนตายเนี่ยมันจะเกิดการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายเสมอตรงนี้
อืมอืมอืม
แต่คำแนะนำก็คือตอนนี้เนี่ย take profit ออกได้แล้ว มันมันแดงแล้ว
อ่าอ่า
และอยู่เฉยๆ
ก็คือ
นี่แหละยากที่สุด
ยิ่งจังหวะขึ้นอย่างวันนี้อ่ะยิ่งเป็นจังหวะที่น่าขายด้วยใช่ไหมครับคุณลุง
ครับ
อืม
เพราะโยพอแล้วเนี่ยกำไรเรามาต้องเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูตามสัญญาณเนี่ยเราเข้าตรงเขียวมาออกเนี่ย
ครับ ครับ
พอแล้ว
อืม
แล้วบทต่อไปนี้เป็นบทเรียนซึ่งยากที่สุด
อืม อืม
ของนักเทคนิค
ครับ
คือการนั่งเฉยๆ
อ่ะใช่ใช่ใช่
นักเทรดเดอร์ดูได้หรือยากที่สุดครับ อันเนี้ยนะนี่แหละเป็นการฝึก เฮ้ยทำเป็นมานั่งเฉยๆทำเป็นมา
อืม เออเออเอออันนี้ยากจริง
นะฮะ มันก็ ถ้ามันขึ้นนะครับ มันไปถึงพันเจ็ดร้อยห้าสิบมันก็แค่นั้นเอง
ครับ อ่า
แต่ถ้ามันลงล่ะ เฮ้ยเจอที่พันหนึ่งพันนะ
เออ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 
คุ้มไหมที่จะเสี่ยงซื้อตรงนี้คุ้มไหม
ครับ
ผมว่าไม่คุ้ม
อ่า
นอกจากพวกใจกล้าจริงๆ จะเล่นระยะสั้นแบบ day trade
อ่าแล้วก็
ถ้า day trade นี่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
กราฟกราฟ day trade เล่นได้
ใช่
แต่ไม่คุ้ม
อืม ไม่คุ้มครับ